ศัพท์สอนรวย สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
คีน ต้นไม้ที่แต่งสวนของนายเป็นไงบ้าง
นี่ครับนี่ผมทั้งรดน้ำใส่ปุ๋ย แล้วก็แดดดีมากด้วย
ถือว่าทำได้เยี่ยมนะ สวยงามมากเลย
นี่ดู
พี่จอยครับ แดดในเมืองไทยเนี่ยมีเกือบตลอดทั้งปี ผมว่าน่าจะนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้บ้างนะครับพี่จอย
โอ้โห คุณน้องนี่ออกจะเชยนิดหน่อยนะคะ เพราะประเทศไทยของเราได้มีการนำเอา Solar Cell หรือพลังงานจากแสงอาทิตย์ มาผลิตกระแสไฟฟ้านานแล้วล่ะค่ะ ประเทศไทยเราได้เริ่มพัฒนาเซลล์แสงอาทิตย์มาเป็นเวลากว่า 25 ปีแล้วนะคะ ต่อมาก็มีการพัฒนาไปสู่การสร้างโรงไฟฟ้าเซลล์แสงอาทิตย์ขนาดใหญ่ เพื่อใช้ในเชิงพาณิชย์ค่ะ คุณผู้ชมคะในการพัฒนาการผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนั้น นอกจากเราจะพัฒนาในเรื่องของ Solar Cell แล้ว เราก็ควรจะพัฒนาควบคู่กันไปทั้งในเรื่องของก๊าซแล้วก็ถ่านหินด้วยนะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดความมั่นคงในการผลิตกระแสไฟฟ้ามากยิ่งขึ้น ประเทศเราก็จะพัฒนาได้มั่นคงมากยิ่งขึ้น รวยรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นกันไปทั้งประเทศค่ะ ขอขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ศัพท์สอนรวยและจอยอวัสดาสวัสดีค่ะ